เราจะต้องได้สไนสักคนหนึ่ง
ไม่อยากได้สไนอ่ะอยากได้ของแต่งอ่ะเก็บทรงเก็บเสียงอะไรเงี้ย ครบแจ่มแจ่ม สักตาเลยไหมของแต่งครบๆเนี่ย
โอ้รีเฟก
แต่งเขาอีกแล้ว ของของเต็มเมื่อไหร่เสียวเมื่อนั้น ได้ใช้
อ้วนอ้วนของแต่งเขายังอ้วน
เดี๋ยวเก็บรีเฟกไปฝากครับ สามอันเลย
ไอ้อ้วนไปไหนแล้วไอ้อ้วนเงียบเลยอ้วน
มีกล้องเทพให้ครบครับ
มีสโคป คอมเพล็กครับ มีเลเซอร์ครับ ตอนนี้ มี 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 มีหมวกสอง
มี อาร์ พี จี ไหม
<laughs>
กดยิงยิงทีตายทั้งแมปอะไรเงี้ย ระเบิดแม่งน่าเบื่อเวลาง้างแม่งช้าที่หายกว่าจะกลับมาเป็นปืนอ่ะ
มีกิฟต์ครับ
หมอกจะมานะรีบออกมานะ ไอเกมส้นตีนนี่เป้าไม่ตรงอ่ะเนี่ย
ป่วยมาเร็ว
มาฝาก
อ้วนไปไหนอ้วนอ้วนไปไหน
มันควยอะไรล่ะครับ
<laughs> อ้วน อ่าอ้วน
ไปอยู่นอกวงไม่รู้ไกลไกลสุดเลย
เดี๋ยวนะ
ผมเอง
อ้วนเร็วไปอ้วนเราดันไปดีกว่าอ้วน
มาหา เอาของดีมาฝากครับผม
มามามาแบ่งของก่อนพี่
มึงอะรีบมาเถอะ
มาแบ่งของก่อนก็ได้
เอามา
ไปไปดีกว่าอ้วน
น้องเอาของดีมาฝาก
ไป
ฮันนี่มันใส่ได้อะ
โอ้
มีไหมหยุดรอกันมีไหม
มาไปบ้านหลังเมื่อกี้เลย อยากไปหลังเมื่อกี้ใหม่อ่ะไอหลังที่มันเดือดๆอ่ะ
ฝาฟ้าไม่แก้มือ
บ้านฟ้าของทุกคน มาเอาของก่อนได้ไหม มีเลเซอร์สามอันอะ มี scope compact แล้วก็หมวกเค
ปากกาแดงหรือว่าค่อยแรง
เคตาย
มีตัวนะ
มาดิไปยิงมันใกล้ๆดิ
สองตัว
อ่า
สองต้นเลย
กูเบี่ยงซ้าย
ออกขวานะ
เออ ยิงได้แต่ไม่ตายอะไรกันเนี่ย
มันไม่ตายแล้ว
มันอยู่ซ้ายขวามันจะยิงกันเองปล่อยมันยิงก่อน ถ้าเรายิงซ้ายมันก็ยิงขวาปล่อยมันก่อนไหม
เจ็บแล้วพี่หัวสองทีเมื่อกี้
อ่า
ตัวนี้
ใช่
รอ
ต้นไม้อะ
รอก่อน ถ้ายิงได้แล้วมันเบี่ยงไปฝั่งนั้นเราเสียเปรียบนะเว้ย
ใช่ใช่
มันเข้าตัวไหนเนี่ย
เคาะด้านหลังเนี่ยพี่
มันค้อนตัวนี้
จิ้วจิ้วจิ้ว
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ดิอ่ะบอลแป๊บนึง
เอาเด็ก เอาไหม
อ่ะ อ่ะเอาเลยหนึ่งสองสามเอาไอ้เชี่ย
<laughs>
ไอ้เซ่แล้วจะพูดทำไม
ตาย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 
พูดให้มันได้อะไรเดี๋ยวไปแปะต้นไม้ เอาโด้ไอ้สัตว์มันหิวว่ะเดี๋ยวมึงเจอนี่
เปิดเลยเหรอ
เออเจอนี่
จะตายแน่
นี่ พี่เอาของไปก่อนลูกลูกพี่ใคร
นี้เจ็บหนักอ่าโอเค
ล็อกล็อกขวาได้ไหมพี่ผมดักล็อกกลาง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไปวิ่งไปเลย
ยิงล็อกให้ด้วยยิงล็อกให้ด้วยยิงล็อกให้ด้วยปิ้ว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 
โคน่าจะ
เออเป็นไงโดนหมอก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตาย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 
เป็นไงโดนหมอกเป็นไงไอ้นี่ของใครยังไม่รู้กูโดละ
เยอะ ดมมาดมมา
ขึ้นหลังคาป่ะ
โอ้มันเยอะ มันยื้อกันนานไม่มีของเลยพี่
มันยื้อนานเกิน
มีแม็กสตาร์เน็ต
มีร้อยหนึ่งเอาป่ะ
ร้อยหนึ่งเลยเหรอพี่
โอ้ยเกิน
ร้อยเลย
ไอ้เดี๋ยวกูขึ้นกูขึ้นมี
เอาขึ้นหลังคากันต้องใช้เอาขึ้นหลังคาดำ
ตรงนี้มีนะตรงนี้มีนะ อย่ายิงผีนะ
ตีเอามีดตี
มึงอย่ายิงดิกูจะเอาผีมาปีนกันเนี่ย
อ๋อ
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงข้ามข้ามข้าม
ไม่บอก
งั้นผมอยู่หลังเนินดีกว่า
เอออยู่หลังเนินไประวังฝั่งเยอะ
ได้ ได้ดูมุมกว้าง
อยู่บ้านนี้
สองชั้นเหรอ
เจ็ด
ขึ้นหลังคาดิ มีซิกอยู่
อ้าว
ไป
นี่มีนะ
โอ้
ข้างในเหรอ ไม่มีนะ
ตรงนี้มีตรงนี้ซ้าย
ใต้สะพานใต้สะพานโค้ง
พันพันโคงมีใช่ไหม
ใต้สะพาน
กูเห็นระเบิดแล้วกูหิวระเบิดที่หายเลย
แค่วัน
ระวังนะมันตึงกันทุกตัวเลยนะเพื่อน เฮ้เฮ้เทพเจ้าแห่งซิกมาละกู
เฮ้ยตัวนี้โคตรกระตุกเลย
วาร์ปทุกตัว
บางตัวแม่งวับชิบหายเลยอะ
คุยอะไรวะกูกระโดดขึ้นหลังคาไม่ได้
หา บ้านอยู่แบบไม่มีคน
ตรงนั้นตีหนึ่งอ่ะรอล็อกเลย
เดี๋ยวถ้ากูไม่ไหวกูโดดกลับ
เออเดี๋ยวกลับมา มันดึงเพื่อนเหรอตอนนี้แสดงว่าตี้เต็มตรงนี้ตี้สี่เอ้ยไปไหนนั่นน่ะ คนที่อยู่บ้านสองชั้นน่ะไปไหน
นี้สิ สองชั้นนี้เหรอ
ผมอยู่นี่แหละ
ไม่แม่เพื่อนเราอ่ะ
ผมมานี่แล้ว มันเห็นผมแล้ว
มาดักมาดักไว้หน่อยมาดักไว้หน่อย ตัวไหนเห็น
มันอยู่ไฟเหรอใช่ปะ
ไอตัว ไอตัวตรงเสากำแพง ข้างตึกสองตัวมันเห็นผม
อ๋อ ไม่เป็นไรปล่อยมันเห็นไป
เป็นในบอลไม่เป็นไรเป็น
พอดักดิไอ้เหี้ย ไม่อย่างน้อยเลยสัตว์ไม่ได้พาไปเหี้ยอย่างนั้นแหละ
ก็ฟังก่อนดิ
ตาม ตาม
มึงก็ไปฟาร์มดิไป
นี่ผมอยู่หลังคาบ้านนี้นี่หว่า เฟี้ยว
หลังคาบ้านนั้นน่ะมึงไฟขึ้นมึงก็ตายเลยนะ ดับเพลิงขึ้นก็คือตายเลย
เข้า market ดิเข้าไปฟาร์มก่อนก็ได้
กูเข้ามาเก็ตเลย
เต้มาขึ้นนี่เดี๋ยวเว้ย
ขึ้นนี้ขึ้นนี้นะ
หลังไม่น่ามีหรอก
บ้านฟ้า
ไอ้หลังคานี้อย่าไปขึ้นหลังคานี้ขึ้นมึงตายแน่ๆโอกาสตายสูงมาก
แต่วงน่าจะไปทางไอเต้อะ
มาหลังคานี้แล้วพี่ ข้างปล่องควันเนี่ย <laughs> หลังเราไม่มี
ทำไมมันเงียบๆแปลกๆวะ
เปิดโปรดูเราอยู่
เอ้ยวงมาทางเราเอาจ้ะปะเฮ้ยขึ้นหลังคาฟ้าเลยคนหนึ่งไป
หลังคาฟ้าขึ้นขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ไอไอมานะขึ้นก็ได้ไอเต้อยู่ข้างหลังเหมือนเดิมอ่ะ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นไม่เป็น
นี่ไง
ลากผีขึ้นไปไง
หัวผี
ผมผมอยู่นี่ดีกว่า
<laughs>
ผมว่าผมได้มุม เอ๊ะ ใช่
มุมเหี้ยอะไรก่อน
ฝั่งนี้สี่ตัวฝั่งนี้สี่ตัว
เออตีนั่นแหละ
แล้วไปขึ้นบ้านซ้าย
แต่มีข่าวดีพี่ แม็กผมเหลืออีกแม็กเดียว
ตามดิ
ฟาร์มก่อน
วิ่งอยู่สะพาน
จี สาม อะไรก็เล่นได้นะเว้ยไม่จำเป็นต้องเป็นสตาร์เน็กนะ
เฮ้ยเดี๋ยวหลังมันจะเข้านะเว้ยพวกมึงมาแบบนี้สะพานกระโดดกันเข้าหลังนะเว้ย กูไปดักหลังให้ได้บนหลังคาบ้าน
บนสะพาน
ไปดัก เฮ้ย
นู่นตัว
ไหนไหน
สองหนึ่งตรงนี้ตรงนี้
ไปก่อน มา
มันจะโดดรับบนสะพาน
เฮ้ยมีตัวว่ะ ตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัวที่กู
ฮะ
mark เนี่ยเดี๋ยวกูแปะต้นไม้ไว้ก่อน
ลงมาแล้ว
ถอยไปช่วยได้ปะ
เออมันมานู่นนู่น
เออเรามันอยู่ในพุ่ม
เออกูดักอยู่นี่กูเห็นแล้ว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 
เดี๋ยวผมดูหน้าให้
รอก่อน เห็นแล้วดูดูฝั่งนี้พอดูฝั่งนี้ถ้า
พอรอเลยก็รอให้มันขยับเข้ามาหามึงเขายิง
เดี๋ยวดัก เออ
สะพานสะพาน
ได้เลยฝากฝากดูฝากดูฝั่งซ้ายนะถ้ามา
สะพานไม่ยิงกัน
โดนวงละ
นี่กำลังมา
ตรงนั้นกำลังเดือดอยู่
แดง
นี่นี่นี่ตัวมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยตัวโดนเหรอ
ฝั่งนู้นโดนวงแล้วนะพี่บอล
ฮะ
ฝั่งนู้นโดนวงแล้ว
ใช่ใช่ตัวนั้น
ไม้ฝั่งนู้น
น่าจะเข้าเข้าดับเพลิง
โดนแล้วโดนแล้ว มันยังมันยังอยู่ที่เดิมเลย
โอเคโอเค
มานี่ละมาตึกนี้ละ
โอเคตัวตัวด้านหลังที่ดูอยู่
สอง
มันจมวงไปแล้วแต่มันยังไม่ขยับเลย
เห็นหมดเห็นหมดเห็นหมด
แสดงว่าอยู่ฝั่งหน้าเราเยอะ
ใช่พี่
ฝั่งนี้ตัว
ทางทางทางนู้นน่ะน่าจะมาต่อ
แตกหนึ่ง
นี่นี่อยู่นี่ละ
ปล่อยปล่อยไปก่อน
วิ่งไปบ้านแดงวิ่งไปบ้านแดงหนึ่งไปบ้านแดงหนึ่ง ไปบ้านแดงหนึ่งตัว
เป็นเพชร
ผมลงก่อนนะผมไม่มีแม็ก ของ
ที่ผีเอา
อยู่พุ่มนี้นะอยู่พุ่มนี้นะระวังนะ
ที่ทูบ้านแดงหนึ่งตัวน่าจะอยู่บ้านแดง
โอเค
เข้าบ้านแดงอีกหนึ่งเข้าบ้านแดง
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวหลังตาย
เมื่อไรกูโดนวงได้อยู่ถอยถอยขึ้นมาเลย
โอเค หลังเคลียร์หลังเคลียร์แล้วหลังเคลียร์แล้ว
โอเค
เหลือหน้า
รอรับหน้ารอรับหน้าไม่ต้องรีบเล่น แล้วเหลือตัวเดียวแล้วนี่
เนี่ยเดี๋ยว
สองตัว
ในในมันอ้อมหลังเนี่ยคนนึง
อยู่หลังหลังหลังตัวเดียว นี่เลยหลังตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เหลือแต่ตีเราเนี่ยตัวเดียวตัวเดียว
เอาเหรอ
เห็นปะ
ได้ได้ได้
ผมมีน้อยหน่า
นี่นะ
ไปยัดบ้านเลยไหม
เหลือตัวเดียวสี่หนึ่งอ่ะ
ในบ้านนะพี่ ในบ้านปะ
ไม่รู้ว่ะยืนในวงเลยไม่เป็นไร
มันก็มานะ
มันก็มารอไปเลย ไม่ไม่ออกมันก็โดนวงตาย เอ้ยออกมาแล้ว
โอเค ดับเบิลกล่อง